ดูบอลสด บุรีรัมย์พบชลบุรีช่องถ่ายทอดสดบุรีรัมย์ดูบอลบุรีรัมย์วันนี้ ดูบอลสด บุรีรัมย์พบชลบุรีช่องถ่ายทอดสดบุรีรัมย์ดูบอลบุรีรัมย์วันนี้ แม้ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย หรือ เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มสาย H บุรีรัมย์จะโชคร้ายที่โดนเว้นฟอเรสต์โกฟูทีมดังจากลีกรองของญี่ปุ่น โขกปาดชัยชนะในนาทีในนาทีที่ เก้าสิบ แบบสุดดราม่า ดูบอลสด ดูบอลสด แต่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ไทยลีกอีกสมัยของ ปราสาทสายฟ้า เพราะหลังจากแข่งไป ห้า นัดมี สิบสาม แต้มซึ่งน้อยกว่าจ่าฝูงอย่างการท่าเรือที่มี สิบหก คะแนนอยู่ สอง เกมก่อนหน้านี้ บุรีรัมย์มีโปรแกรมจะพบกับแบงคอกยูไนเต็ดแต่เพราะสภาพอากาศไม่เป็นใจทำให้เกมต้องเลื่อนออกไป สำหรับโปรแกรมไทยลีกวันนี้ วันที่ แปด ตุลาคม หกสิบหก มีดังต่อไปนี้ ขอนแก่นยูไนเต็ดพบเมืองทองเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบุรีรัมย์พบชลบุรีเวลา สิบแปดนาฬิกาแบงคอกยูไนเต็ดพบเชียงรายยูไนเต็ดเวลา สิบเก้านาฬิกา ทั้งนี้แฟนๆบอลไทยสามารถรับดูบอลสดได้ทาง เอ ไอ เอส Play ได้ทุกคู่ โดยขอนแก่นยูไนเต็ดพบเมืองทองสามารถดูเพิ่มได้ที่ทรูบอลไทยหนึ่งและสาม บี บี กิกะทีวีบุรีรัมย์พบชลบุรีดูเพิ่มได้ที่ ที พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ทรูบอลไทยสองและสาม บี บี กิกะทีวีและแบงคอกพบเชียงรายดูเพิ่มเติมได้ที่ทรู วิชั่นนาวและสาม บี บี กิกะทีวีมากกว่ามากกว่ามากกว่าดูบอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า บุรีรัมย์พบชลบุรีรับชมถ่ายทอดสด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 ภาพจากชลบุรีฟุตบอลคลับไทยลีกและบุรีรัมย์ยูไนเต็ด